เฮ้ยมีนาแล้วต้องมีอะไรนะ
ต้องมีเครื่องจักรการเกษตรนะสิ
ทำไมถึงมีล่ะ
เพราะ JSSR AUCTION เราประมูลเครื่องจักรหลากหลายหมวดหมู่ เครื่องจักรการเกษตรเราก็มีรถเกี่ยวข้าว รถไถ อะไหล่และอุปกรณ์การเกษตร เครื่องจักรขนาดใหญ่เราก็มีรถขุดเพียบ รถบด หรือรถตักรถดันเราก็มี Folklift หมวดกีฬาและสันทนาการก็มีเจ็ตสกี เรือก็มีนะแจ๊ค
มีอะไรอีกไหมเนี่ย
มีหัวเก่งและอะไรอื่นๆ เครื่องปั่นไฟและปั๊มลมมีให้เลือกสรรเพียบ สารพัดเครื่องจักรมากมายรอคุณอยู่ที่ JSSR AUCTION การันตีความโปร่งใสเป็นธรรม ฟรีตรวจสภาพวันที่ 18-19 มีนาคม และประมูลพร้อมกันวันที่ 20-22 มีนาคมนี้
โอกาสที่ใช่ รอคุณอยู่